มาเย็นแล้วนะ ถ้ามาตรงตอนเช้าไม่ได้หรอกแน่ ร้อนด้วย
ไม่ใช่ ล่างสุดเลย ล่างสุดตีนดอยที่มีกาบได้เห็นไหม จะมีที่จอดรถข้างล่างที่มี หัวพญานาค
ชมวิวก็แจ๋ว
มันหมอกนะตอนที่
ร้อน คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้พี่อ้อย ถ่ายคลิปยากมากๆเลยเนาะ ก็ อยู่ลานชมวิวนะคะของพระธาตุดอยคำนะคะ เชียงใหม่นะคะ คนเยอะมากเราจะถ่ายเก็บภาพดินฟ้าอากาศนะคะ ไม่อยากให้ติดคนนะคะ เมื่อกี้พี่อ้อยถ่ายพระองค์ใหญ่ไปแล้วเนาะนี่เก็บอีกรอบนึงนะคะ อุตส่าห์มาเย็นๆแล้วนะคะก็ยังคนเยอะอยู่เนาะ ลูกสาวบอกว่าถ้ามาเย็นๆแล้วคนจะไม่ค่อยมากนะคะแต่ก็ยังมากเหมือนเดิมนะคะ พี่อ้อยจะเดินไปข้างหน้าน่าจะลำบากอยู่เพราะตรงข้างหน้ามีคนนั่ง ฝรั่งก็เยอะค่ะครัว <laughs> ตอนนี้ประเด็นเยอะนะคะ ดูสิคะ หมอก เออ ควัน อ่า ฝุ่นนะคะ ฝุ่น ไม่ใช่พี่อ้อยก็พูดไม่ถูกสักที อยู่ที่นี่ฝุ่น อ่า เห็นว่าวันนี้ติดอันดับหนึ่งนะคะ ไม่แพ้กรุงเทพ เห็นไหมคะ ขมุกขมัวหมดเลย ถ้ามองไกลๆไปนะคะ ก็จะเห็น อ่า ที่ประดิษฐานพระธาตุนะคะ ที่มาจากประเทศอินเดียนะคะ เห็นไหมคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ น้องๆหลายๆคนที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็มาแล้วนะ แต่พี่อ้อย ไม่สามารถนะคะ เพราะว่าน่าจะสู้ความร้อนไม่ไหวเนาะ เนี่ยคนยาวมากเลย รถยาวรถติด ที่จริงจะขึ้นมาที่นี่นะคะ จะต้องวิ่งผ่านทางนี้มาเนาะ วันนี้เขาให้อ้อมไปตรงมอนะคะ ตรงมอ ไปผ่านทะลุมอชอนะคะ เข้ามาที่นี่ เห็นไหมคะ คนเยอะมากเลย อยากไป แต่ก็ไปไม่ได้เนาะ มาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เก็บตรงนี้ต่อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ ตรงคอมเมนต์ขอบคุณตรงนั้นนะคะ ต่อจากคอมเมนต์พี่อ้อยเนาะ พี่อ้อยฝากเป็นกำลังใจให้หลานชายด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ